สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องคอคนบันเทิงครับ ไอ้ว่างเว้นครับจากการทำงาน มาหน้าอีกแล้วครับ มาหน้ามาตึกแหคือเอาครับ บ่อเก่าครับแต่น้ำลดลงไปประมาณ ผมว่าน่าจะลดลงไปประมาณเป็นศอกนะครับลดลงเร็วแห้งครับ มาหว่านแหครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้โอ้ยเบิ่งปลาบ่อน หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ได้หว่านแหไปเป็นเป็นแห เป็นแหเสือก เอิ้นแหก่อนแหแห แหเสือก เสือกเสือกอันนั้นนะครับเสือกไนล่อนเสือกเสือกทักนะ มาอาทิตย์นี้ ไอ้ลุงเพิ่นเอาแหให้ครับแหใหม่บ่แม่นแหใหม่ดอกแหแหเราก็ใส่มาแล้วล่ะ เราให้สองสองปากคนครับนี่ครับแบบนี้ ผืนงามอยู่ครับบ่ขาดบ่หยังเลย เราแหให้เราเห็นคลิป ที่แล้ว โอ้บ่หนาไปสื่อเราวะ เราก็เลี้ยวไห้สองปากเลยครับนี่ เดี๋ยวผมสิลองเทสเบิ่งครับเดี๋ยวสิลองวานเบิ่งครับ แล้วก็ยังสิให้เมียวานน้ำกล <laughs> ผมสิแกล้งครับ <laughs> ผมสิถีบมันลงน้ำครับเห็นวานแหอะไรผมก็สิถีบมันลงน้ำครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองทดสอบเบิ่งกันครับ ลองวานเบิ่งกันครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวมาวานมาวานเบิ่งกันครับวานล้อมกันครับ เนี่ยปลาบ่อน นี่แต่ปลากระเดิดบ่อนต๊บแต๊บต๊บแต๊บอยู่ อาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวปลาคอไหนต้นละ โล โลก็กลัวนะครับตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งครับมือนั้นมันหลุดครับเอาบ่ได้ที่ที่งมๆเลยก็ถือ อีกตัวหนึ่งครับที่ยังเหลืออยู่ในบ่อนี่เดี๋ยวมาลองกันครับลองมึงครับ ออกเรียกเปียงเลย แปลกว่า โอ้เห็นว่ามันปักกระเดิดนะ
หลาย
โอ้
แจ๋ว
เรามาแหเย็นมันลงเร็วแล้ววะ
อืมอืมแม่นอยู่ เอาติดข้าวปลาขาวไปน้ำมูลน้ำหัวตัวแน่นอน
เราเห็นมือนั้นแล้วเราว่าโอ้ยบ่น่าไปซื้อใหม่หรอกเอาก็ได้เราว่าเราก็เลยเอาให้ผม เอาไปลองมาเบิ้งเรา
เราซื้อเราสั่ง
ของเราสารครับ
โอ้
แหเราหลายป่าครับ
แน่นอน
เราลงอันเราลงหนองแล้วเราไป บ้านนั้นบ้านนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไง
หูอยู่ไปลงหนองแบบปลาใหญ่ๆแหพื้นละสี่ห้าร้อยพื้นละสองสามร้อย
ครับลงหนอง ลง เมาเมาหนองเขานะตา
เออ
คุณปะ
การบ่เข้าไปใบใบไม้หลายไป แต่ว่าปลาหลายครับ แต่มันน่าสิเข้านะมันบ่เป็นแหเสียมันเป็นแห
เป็นแบบ
เป็นป่าแน่เนี่ย
บ่สู้
บ่สู้ดอกมันมีหมองต้นหลายตัวหาบ่ได้กินดอกกันซ้ำสิกินก็ได้กินอยู่
ต้องลงงมแล้วเหรอ
มันต้องลงงม
อืม นี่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 
เโอ้ว่าจังแล้วก็
โอ้
เป็นบ่อโต
นี่ดิต้มเลย
ว้าว <laughs> มาครับ
จังสีมันนั่ง
โอ้ว่ะ
นี่ตัวมันตึกลงสีนี่ก็ห้าวนี่ตัวนั้น
โอ้หมานหมานนี่
เป็นกินแบบนี้
บ่ได้ตัวใหญ่ก็ได้หลายตัวอยู่ครับสามสี่ตัวอยู่
เอ้ยฟดเนี่ยก็บอกกระแทกฟดคืองาน
ยังสวยกิ๊กเลยฮะ นี่เขาก็จับอย่างนี้ ยกศอกตั้งขึ้น ผมกับโบเป็นบันไดหรอกครับ
ว้าวพูน วานเอาต้นบอกหวาน้ำ
มาฝากคุณไปตรงน้ำ แม่ พ่อดูดอกบัว
ว่าบอกว่าให้เข้าร่มวิ่งมาทำไม
เขามาหาพ่อเนี่ย พาคุณไปลงน้ำเลย
ถอกแล้วใครจะเอาข้อขึ้นล่ะ
ก็แม่ไง ที่ไปดูทำแบบฟันได้ไหม
ดูนี่พี่เกด
พี่เบลแกะออกทำไม
พี่เกดแต่แต่เปลือกมันออก
พี่เบลเหมือนเหมือนมีผึ้งอยู่ข้างในนี้เลยอ่ะ
แต่มันไม่มีเห็นไหมมันไม่ใช่ผึ้ง
มันไม่มีดอกไม้
หมานบ่
โอ้โห โอ้นี่ไงปลา
ไหนครับ
นี่
นี่นั่นด้วย
นั่นด้วย นี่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 
แล้วก็นี่ด้วยนี่เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ด้วย ปลาตัวนี้ด้วย
เอาเดี๋ยวพี่เซนเตอร์แล้วครับ หลังจากที่ผมล่องล่องล่องแหกมึงหันล่อง ทดสอบมึงหมานอยู่ครับเดี๋ยวพวกคอซีโตตัวซ้ำสามนิ้วนี่ครับ ซีโตหมานครับหมานครับแหลุงแล้วอุ้ย
คืนคืน
อู้ตัวอย่างไงเลยครับเนี่ยนั่น อุ้ย มึงอย่าพูดพูดพูด อุ้ยอุ้ยบุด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 อยู่ เอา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 นั่งแบบเอา สิวานโซ่เออม่วน เฮ็ดเป็นบ่ล่ะเออยังสั่นละไล่ยังสั่นละใหญ่ๆเนี่ยสิสิยาวๆหน่อยดีล่ะจับยาวๆหน่อยดีล่ะ
หน่อยเนาะ
เออหั่นล่ะ เออ โอ้คือบ่มันกับมันกับทับนี่นี่มันทับอยู่นี่ แต่มันทับที่ไรยังมันทับมัน พันไปอย่างไรหรอมัน กระจับไปสิอ่ะ
ไหน
ปล่อยมือออกกำมือสิกำมือสิแม่กำมือสิ กำมือสิเออ
ทำสิ
เออ กำที่ไรกำ กำมันเหมือนนะ
มือตัว
เออ
ทาบอเนี่ยนี่
เออ
ทาบอ
เออนะ อืมเอาใส่ศอกเอาของใส่ศอกไว้
อู้หนักแท้วะ โอ้หนัก
ดันดันศอกขึ้นที่ละเออมันสิละเออ
หนักพ่อ
เออ เออละ โมเมนแบ่งสิ แบ่งจังซี่ เออ จังสีไล่จังสิ จังซี่นี่จังสีจังสี เออ จังสีที่ละจำให้เว้ยเว้ย จังสีไหมจังสีจังสี
อ๋อ
เออ
นี่เด้อ
เออแบ่งมามันซ้ำกัน อืม
ตัวแสบมาแล้ว
มาละตัวแสบมาละ แล้วก็จับขึ้นเอ้ามือข้างนี้จับไว้มือข้างพี่ เออ ดึงออกจากกันเออเดี๋ยวเราเข้ามายืนเรียมนี่ก่อน เอาเทสลงไป
โยนเลยบ่
โยนเวียงแง่งๆมันแตก เด้อ โอ้โห
คุณแม่คะแล้ว แม่หนาวไหม
สบายมากเลย ลงมาไหม
นี่แหละ ผล ผลกรรมของการหว่านแหบ่แตก ไปซูเปอร์แมนไปช่วยแม่หน่อย
ไม่
มาไหมปาล์ม
บบกล้าถีบครับสงสารเขาเลยสุกลงซื้อ
ไม่
เอาเอาเอาขึ้นมา
ถ้าแม่ตกลงไปตรงไหน
งมขึ้นมางมขึ้นมาให้ไปเรียนโดนปลาดุกหลายเด้บ่นี่ เอาครับ เดี๋ยวผมว่าในเบื้องไว้ กันมาคลิปนี้ยังจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม นี่แหละครับเป็นการสอนวิธีการหว่านแหอย่าบอกได้ว่าได้ได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ย
ดึงเจ้าสาวขึ้นมาเจ้า ห้าวขึ้นมา เออ
ไหนดูซิว่าจะได้อะไร
โอ้ยมีแต่ปลาใบไม้
ไม่ใช่นี่ไง
โอ้ยได้อยู่นี่น่าจะเป็นปลาตาบอด
แล้วจะขึ้นยังไง
<laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นขึ้นกันครับ เดี๋ยวผมว่าในเบื้องไหม
อืม
ช่วยกัน
ดึงขึ้นมา พยุงขึ้นมาสิๆไหมตัวกระยาถิ่มหนักไม่เหมือนนี่แหละ
เดี๋ยวสิมันลื่นเนาะ อย่า ใครแกล้งแม่น้องฟาร์ม
พ่อน่ะนึกว่าจะผลักพ่อลงแม่คะผลักคุณแม่ไปลงน้ำเลย
ครับ
ใช่ แม่ตัวเปียก